สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรียนนะคะ ครูจะให้เรานะคะดูคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับกีฬายกน้ำหนักนะคะ จากคลิปนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่ากล้ามเนื้อของเราทำงานอย่างไร ทำงานอย่างไรคะ นะคะ ยืดและก็หดนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะเคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วนักเรียนคิดว่านะคะกล้ามเนื้อมีหน้าที่สำคัญอย่างไร
ทำหน้าที่ช่วยในการเคลื่อนไหวและก็การยกของ
ใช่ค่ะนะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะทำหน้าที่นะคะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งนะคะ การยกของเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อของเรานะคะจะทำหน้าที่ร่วมกับโครงกระดูกนะคะเพื่อช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังเป็นโครงร่างของร่างกายนะคะ ประเภทของกล้ามเนื้อนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ สามประเภทนะคะ ประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะก็คือกล้ามเนื้อลายนะคะสองกล้ามเนื้อเรียบนะคะสามก็คือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะลักษณะของกล้ามเนื้อลายนะคะ กล้ามเนื้อลายนะคะเป็นกล้ามเนื้อที่ติดกับโครงกระดูกนะคะ จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะ มีลายตาขวางตลอดความยาวนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคลื่อนไหวของร่างกายทั้งหมดนะคะ อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ คือเราสามารถที่จะสั่งการทำงานของมันได้นะคะเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อหลังนะคะกล้ามเนื้อหน้าท้องอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะคือกล้ามเนื้อเรียบนะคะกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเรียบนะคะ ไม่มีลายนะคะ จะอยู่ภายนอกอำนาจจิตใจนะคะ ก็คือการทำงานแบบอัตโนมัตินะคะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะคะ เป็นส่วนประกอบของอวัยวะภายในนะคะ เช่นหลอดลมปอดกระเพาะอาหารลำไส้นะคะ แล้วก็มีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงของกรดด่างนะคะ แล้วก็วิตามินพวกยาอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมานะคะคือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ อยู่ภายนอกอำนาจจิตใจเหมือนกันนะคะ ก็คือการทำงานแบบอัตโนมัตินะคะ พบได้ที่หัวใจนะคะ และก็ผนังหลอดเลือดดำใหญ่นะคะ ที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจนะคะ จะมีลักษณะนะคะคล้ายกับกล้ามเนื้อลายนะคะ คือจะมีลายเห็นเป็นชัดชัดเห็นลายชัดนะคะก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขานะคะ เซลล์กล้ามเนื้อนะคะจะสามารถที่จะต้านทานไฟฟ้านะคะ และก็สามารถที่จะส่งกระแสไฟฟ้าจากเซลล์หนึ่งไปยังอีกเซลล์หนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะลองคิดแบบ think pair share นะคะ ให้นักเรียนคิดคนเดียวก่อนนะคะว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเดินขึ้นบันไดนะคะ เราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้าง ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะจับคู่นะคะกับเพื่อนข้างๆนะคะ เพื่อที่จะ pair นะคะแชร์กันนะคะ จากคำถามเมื่อกี้ที่ครูถามนะคะ เดี๋ยวขอตัวแทนสักหนึ่งคนนะคะออกมาแชร์ให้เพื่อนฟังนะคะว่าการขึ้นบันไดนะคะ เราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างเชิญค่ะ
ค่ะในการขึ้นบันไดนะคะเราใช้กล้ามเนื้อตรงส่วนค่ะเป็นกล้ามเนื้อลายค่ะแล้วก็ถ้าแบบเราแข็งแรงค่ะจะมีการทำงานของกล้ามเนื้อตรงส่วนของหัวใจและการผิดทำใหัวใจเนี่ยแบบมันเหนื่อยอะ ค่ะตรงนี้แหละ
นะคะอ่ะนะคะการขึ้นบันไดนะคะ เราจะใช้ขาของเรานะคะในการเดินถูกไหมคะก็จะเป็นกล้ามเนื้อไหน กล้ามเนื้ออะไรคะที่ขากล้ามเนื้ออะไรคะอ่ะกล้ามเนื้อลายนะคะ แล้วเดินขึ้นบันไดมีอาการอะไรเหนื่อยนะคะ ก็จะมีการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะในการบีบนะคะสูบฉีดเลือดตอนนี้นะคะครูมีภาพร่างนะคะของร่างกายมนุษย์นะคะแจกให้กลุ่มละ1แผ่นนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยต้องทำกิจกรรมนะคะ Gallery Walk นะคะ โดยที่ต้องระบุชื่อกล้ามเนื้อในภาพนะคะ เขียนประเภทของกล้ามเนื้อนะคะ หน้าที่ของกล้ามเนื้อแล้วก็กิจกรรมที่ใช้มากที่สุดนะคะในกล้ามเนื้อนั้นๆนะคะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะนำเทปสกอตเทปนะคะไปติดหน้ากระดานนะคะ แต่ละกลุ่มนะคะกลับมาหน้าที่ได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มนะคะส่งตัวแทนนะคะออกมานะคะนำเสนอกล้ามเนื้อที่เราเลือกนะคะ แล้วก็บอกว่ากล้ามเนื้อส่วนนั้นนะคะทำหน้าที่อะไรนะคะ มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ทำกิจกรรมอะไรนะคะเชิญค่ะ
ผมเลือกกล้ามเนื้อครับอยู่ตรงแขนขาแล้วก็อกครับมีได้ครับช่วยการเคลื่อนไหว
กล้ามเนื้อเรียบนะคะ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่นอกอำนาจจิตใจค่ะ ช่วย ยืดแล้วก็หด ก็จะอยู่บริเวณมดลูกกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เรานะคะเขียน reflection นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อเนี่ยอะไรบ้างนะคะ แล้วเรานะคะสามารถนำเรื่องที่เรียนในวันนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ เขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ เรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ครูเขาฝากข้อคิดอะไรให้นักเรียนหนึ่งข้อนะคะ การออกกำลังกายนะคะจะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ และก็ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บนะคะ แล้วเจอกันใหม่คาบหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ